เออทำไมมีน้ำลายเต็มปากเลย เดี๋ยว
ฝนจะตก
เอาฟองเดียวนี่กินกับโบมด ไอ้เจาะไอ้แกะ จื้ออาจ๊ะ ยายฮันนี่บ่นอะไรยายฮันนี่ เห็ดของแม่ถิน
เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีใคร
เห็ดของแม่ถินที่ว่าส่งไปอ่ะ
เฝ้าอยู่หน้าบ้านลุงนะฮะ ช่องแรกก็ช่องนี้เลยนะ
เอาเห็นแม่ถินเลย
เอฟ ซีช่องช่อง
กินได้ไหมล่ะ กินได้ไหมล่ะ
แม่บุญถินนะฮะ ช่องแรกเลยนะครับที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านลุงนะฮะ แล้วก็มี เชือกนะฮะ มี
แกง นี่ก็แกงแรงไม่ได้แล้ว
อ่าแม่พี ไอ้ช้างนะครับผมนู่นนะครับ เอฟ ซี ทางโน้นนู่นไกลๆนะครับทางโน้นนะฮะ แค่นั้นนะฮะ
ห้าหลักตายหลายตัวตั้งแต่มันตาย
ไปดูต่อ นี่แม่พีแม่บุญถินทำอะไรอยู่เนี่ย มียายสมอนหน่อยก็ได้อะ
อืม ยายสมอนก็เซ็กซี่นะ
เหนื่อยนะเนี่ยอุตส่าห์แอปตั้งนานแล้ว
แอค แอคโพสท่า
เหนื่อยนะเนี่ย
ดูนะ
ให้สักนิดหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
นี่จะให้จุดทุก
นี่อะสรุป
ไหม้หมดเลยนะ
มียายสมอน
ตายหน่อยยายใจตูดเหี่ยวหน่อย
แล้วก็แม่บุญถินนะ
ถ่ายเอาดักแล้วนี่
แล้วก็ต่อมาก็มี เสือพาซอย
ยายบอล
มีเสือพาซอยนะ
ตายดักเหี่ยว
สาธุ สาธุ สาธุ
สวัสดีครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
กลัวอยู่
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เฮ้ยอะไรนะ
อิมินาสการินะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค
ทำอะไรล่ะเนี่ย ฮะ ทำอะไร จะถ่ายตูดให้เอฟ
อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ซีดูเหรอเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะถ่ายหลัง
อิมินาสการินะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค
ถ่ายรับตูดให้ ถ่ายแล้ว
อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ได้อะไรมาแล้วนะ
สาธุสาธุ องค์ปู่ปาริจิตข้าพเจ้านางบุญถินในนามยูทูบเบอร์แห่ง
เห็ดนะ เอฟ ซี
ยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะคะมาขอพรให้
นี่มันคือเห็ดละโงก
คุณประวิทย์
แค่เห็ดละโงกแล้วนะผู้ดอกใหญ่เลยเนี่ย
ค่ะแอดประวิทย์นะคะคุณประวิทย์นะคะ นามสกุลอะไรเนาะลืมแล้ว
ก็เอฟ ซี ก็ดูสูตรยายฮันนี่ไปต่อ เออขอให้มีความสุขนะ
เกตกุลเนาะ เขาไปสมัครงานพรุ่งนี้ก็ขอให้อย่าได้ขัดอย่าได้ข้องให้ลื่นให้ไหลนะคะให้องค์ปู่นะคะประทานพ้รนะคะแม่ถินแม่บุญถินในนามแม่บุญถินกกอกนะคะ
เอ้าเมื่อเช้าตรงนี้นะ เยอะเลยเดินไม่ได้ ตอนนี้ได้แล้วเหรอ โอ น้ำระบายได้เร็วนะ เมื่อเช้าเราที่ผมถ่ายคลิปให้ดูคือน้ำเต็มไปหมด
ก็จะเป็นสะพานบุญนะคะขอองค์ปู่นะคะ
ดูร่องรอยดูร่องรอยของน้ำ
ให้ คุณประวิทย์นะคะเจตนากุลเนาะ
ดำ ดำมาตามพ่อเหรอดำ
ให้เขาได้ทำงานนะคะที่เขาได้
ดำเอ้ยดำ ดำมากินข้าวเปรี้ยวแล้วดำ
รักงานนะคะไปสมัครงานที่ไหนก็ขออย่าได้ขัดอย่าได้ข้องนะคะหาขอให้ลื่นให้ไหลนะคะได้งานได้การนะคะให้ได้
ดำ ไม่เห็นไอ้ดำกลัวดำแย่งข้าวมัน
ในสิ่งที่คุณประวิทย์ปรารถนาไว้นะคะขอให้ได้นะคะในหน้าที่การงานนะคะ
อ๋อ บอกดำดำ
นี่ก็เป็น
มาเร็วดำ
ขอให้
บรรยากาศนะครับแม่บุญถินทำอะไรล่ะน่ะไหว้องค์ปู่นะ
ไปสมัครที่ไหนก็ขอให้ได้นะคะขอให้ลื่นให้ไหลนะคะมีคนรับเข้าไปทำงานอย่างที่ท่านชอบนะคะ
ดำข้าวเปรี้ยว
องค์ปู่ประทานพรให้ด้วยนะคะ
เหมือนฝนจะตกนะ
จะไปสมัครงานพรุ่งนี้แล้วนะคะขอให้องค์ปู่นะคะ
เหมือนฝนจะตกเลยเอฟ ซีทุกท่านท้องฟ้าสวยงามนะวันนี้
ดลบันดาลนะคะให้ได้งานที่
นะ
ท่านรักท่านชอบก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ใครถูก เลขบ้างยกมือไม่รู้ว่าเลขมันออกอะไรเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะคะขอพรไว้ก็ขอให้
นะครับอาจจะมีผู้โชคดีนะเอฟ ซี นะครับ
พรนั้นจงได้ตาม ที่แม่บุญถินขอนะคะขอบพระคุณมากๆ ประวิตรนะคะเจตนาคุณนะคะ ค่ะ ประทานพรให้ด้วยเด้อค่ะ
ได้ยิน
สาธุสาธุสาธุ ขอให้
ทีถูกลอตเตอรี่
พรที่ลูกขอขอให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธ
แม่ทีถูกถูกลอตเตอรี่ ไม่รู้
ุ
ยังยายหมอนบอก
สามีเจ้าน่ะ โอ้ย
ไม่รู้ รู้แต่ว่าถูก
โอ้บอกกินฮอด
เจตนากุลเนาะแม่ถินเกือบลืมนะคะนึกไม่ออกนะคะ
ฝากไปถึงพ่อฟื้นนะว่าแม่คำใสไม่ได้คิดถึงไปเป็นปีก็ได้
ขอบคุณมากๆเด้ อค่ะ ให้แอดได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะ
อ๋อเหรอ คิดถึงเราอยู่น้ำกันเสมอนะคิดถึงไงดีใจแน่
กลัวฝนตกนะคะก็เลย ไหว้ให้แต่หัวค่ำก่อนเนาะ เพราะว่าฝนไม่รู้ว่าจะตกวันไหนนะคะ บางทีก็ตกบางทีก็หยุด
โอ้ครับผม แล้วยังไงเนี่ยแม่
หวยดีใจด้วย จะถูกลอตเตอรี่
อืม
เราก็ได้กินอิ่มอีกแล้ว
เออ ได้กินอิ่มแล้วถ้าคุณนาทีถูกเนาะ
อาจจะดูในคลิปใครยาย
ก็ดูในคลิปแกนั่นแหละ
อย่าพูดคำว่าหวยสิ
ขอบคุณนะคะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เขาไลฟ์กันอยู่เนี่ย
ค่ะ ถูกลอตเตอรี่นะคะ
รอทำงานได้เลยนะคะ แอดประวิทย์แม่ถินเกือบลืมนะคะ เจตนากุลเนาะ นามสกุลแอดประวิทย์นะคะ สวัสดีค่ะ พี่วัด ช่องแม่บุญถินยินดีต้อนรับครับ น้องวินเลิกงานยังครับ คุณสุเทพคงรอดนะคะ วินวิภาดานะคะ
โอ้โอ้โอ้ยุงยุงยุง
คุณมีช่องให้ไปเที่ยวชมไหมครับ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะคุณลูกวิน
ขอตัวยุ่งเงียมอ่ะ สิบนาที
โดยเลิกงานแล้วพี่วัด ขอบคุณเช่นกันค่ะ ให้ดอกทานตะวันมาแล้ว สวัสดีครับ คุณสุกัญญา คุณวิน ไม่มีค่ะ คุณสุเทพ
นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับคุณจันทนานะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณลูกวินวินไม่ได้ทำช่องค่ะ
โอ้ยสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ
คุณสุเทพ
อ่านี่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะคุณเหลาคำนะคะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันเด้ อ
คุณถวายนะคะ
ไม่ได้ทำคลิป
แมลงกินแกงเห็ดกันเด้อนะคะ
ไม่ได้ทำช่องนะคะ
อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อวยพรให้แม่ถินได้ <laughs> หมื่นซับไวๆนะครับ ขอบคุณนะคะ คุณแม่เพียรวานอนนะคะ แม่ถินรอบหน้าเห็ด เห็ดปวกเด้อจ้า ถ้าเห็ดปวกออกเนาะ เดี๋ยวแม่ถินจะส่งให้นะคะ คุณแม่เพียรเนาะ สวัสดีครับ คุณแม่เพียร ขอบคุณนะคะ หวัดดีแอดประวิทย์ ขอบคุณเช่นกันค่ะ น้องวิน
เดี๋ยวพอจบนี้แล้วมันก็จะเป็นวิดีโอธรรมดาใช่ไหม
บ้านกับที่ทำงานอยู่ ไกลกันหรือเปล่าครับ
ปิดหลังจากวิดีโอธรรมดา
<laughs> อ๋อ ถามคุณลูกวินเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ